อัจฉริยะหอบอะไรมา ดูซิทยาว่าไงลูก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่ สวัสดีต้น
จ้ะ ค่ะ
ก็เป็นในเรื่องของการนำเข้าหมูเถื่อนแช่แข็งที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวกันมาเรื่อยๆเลยนะคะ
อืม
วันนี้นายอัจฉริยะก็มีการนำหลักฐานเข้าไปร้องเรียนกับทางเจ้าหน้าที่ปปปนะเพื่อที่จะเอาผิดกับทางอธิบดีกรมศุลกากรกับพวกค่ะ โดยทางนายอัจฉริยะบอกว่านะคะในส่วนของการนำเข้าแล้วก็ขนส่งหมูเถื่อนจากต่างประเทศจำนวน สี่ ตู้คอนเทนเนอร์
อืม
นะคะนี้เนี่ยถือว่ามันร้ายแรงนะ ก็เลยมีการมาแจ้งความกับทางเจ้าหน้าที่ของกองบังคับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือว่าปปป.ให้ดำเนินคดีอาญากับทางอธิบดีกรมศุลกากรคนปัจจุบันนะคะกับทางผู้ใต้บังคับบัญชา สิบสอง คนค่ะ พร้อมขอให้ทางพนักงานสอบสวนนะคะดำเนินการตรวจสอบว่ามีข้าราชการในสังกัดของกรมศุลกากรร่วมกับทางบริษัทนำเข้าส่งออกหรือว่าชิปปิ้งอื่นที่เกี่ยวข้องอีกหรือไม่ทำกันเป็นขบวนการไหมนะคะแล้วก็มีจำนวนมากน้อยเพียงใดค่ะพร้อมกับมีการขอให้ดำเนินคดีอาญากับบุคคลที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะหลักฐานที่เอามาให้เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของหลักฐานเกี่ยวกับการขนส่งนะคะที่มีการขนส่งในพื้นที่ของสมุทรสาครนะคะเมื่อวันที่
อืม
เจ็ด ตุลาคมนะคะแล้วก็จะมีเอกสารต่างๆนะคะที่เขาบอกว่าเอ๊ะไม่มันเหมือนมีการไม่ผ่านภาษีศุลกากรเนาะ
อืม นี่แหละสำคัญ
แล้วก็ ในเรื่องของส่วนการที่เกี่ยวข้องกับการนำเข้าหมูเถื่อนเนี่ยก็บอกว่าเป็นจาก สี่สิบสี่ ประเทศเลยนะที่นำเข้ามานะคะ
โอ้โฮ ไม่น้อยเลยนะ
แล้ว
สี่สิบสี่ประเทศเนี่ย
ใช่ ใช่
อืม
ถูกต้องอันนี้คือนับตั้งแต่ปีที่ผ่านมาเลยนะคะจนถึงปัจจุบันนะซึ่งผลกระทบต่อราคาของเนื้อหมูในประเทศเกษตรกรผู้เลี้ยงหมูรายย่อยก็ได้รับความเดือดร้อนค่ะเพราะว่าถูกกดราคาทำให้ขาดทุนนะคะแล้วก็พ่อค้ารับซื้อหน้าฟาร์มเนี่ยก็ก็มีการกดราคากันนั่นแหละนะคะก็ถือว่าในลักษณะแบบนี้ทำให้ผู้เลี้ยงหมูนะคะมีความเสียหายหลักพันล้านเหมือนกันนะที่เขาบือกมานะคะ
อ ม โอ้แต่คนรวยก็คือคนซื้อไปขายนั่นแหละ
ใช่
คน คนเลี้ยงนี่คนอะไร โอ้โฮ แม่ไม่เห็นรวยสักที
ใช่
ใช่
ใช่ก็คือเหมือนกับว่าไปไปรับหมูเถื่อนมาไม่เสียภาษีแล้วก็เอามาขายถูกๆตัดหน้ากับเกษตรกรหรือว่า
อืมค่ะ อืม
คนที่เขาขายอยู่แล้วในประเทศอะไรอย่างนี้
อือ ๆ
ค่ะ
โดยทางด้านของทางปปปนะคะก็มีการส่งเจ้าหน้าที่เป็นรองผู้กำกับการสืบสวนกองกำกับการสี่ของปปปนะคะมารับเรื่องก่อนที่จะมีการสอบปากคำนายอัจฉริยะแล้วก็เดี๋ยวจะมีการรวบรวมหลักฐานเพื่อพิจารณาในเรื่องของการดำเนินคดีต่อไปนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ติดตามกันต่อนะคะ เรื่องแบบนี้
ค่ะขอบคุณ